ณศูนย์วิจัยดุกดุย ที่วิจัยสัตว์และพันธุ์พืชดินแดนทะเลทราย
ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์ครับน้ำยาเคมีที่ท่านให้วิจัยเสร็จแล้วครับด็อกเตอร์
น้ำยาที่เร่งการผสมพันธุ์ เจ้าทำเสร็จแล้ว และสัตว์ประหลาดที่เตรียมไว้พร้อมหรือยังฮะ นายเอาเข้ามาดูใกล้ๆดิไหน เข้ามาดูใกล้ๆสิโอ้โหมันใกล้เกินไปไอ้นี้ เยอะๆตรงหน่อยไอ้ตัวกุ้งนั่นแหละด็อกเตอร์ มันพร้อมที่สุดเพราะว่ามันรับเคมีของด็อกเตอร์ได้ดีที่สุดจับมันมาทดลองเลยด็อกเตอร์ไอ้ที่สุดผลงานชิ้นโบแดงของโลกของข้าก็จะได้ถูกจารึกไว้แล้วข้าจะฉีดน้ำยา ผสมพันธุ์เข้าไปแล้วว่าแต่แกไปหยิบขวดไหนมา ขวดสีแดงด็อกเตอร์
โอ้ยแกหยิบผิดอันนั้นมันน้ำยาเพิ่มขนาดเต้าโลก
ไงดีด็อกเตอร์
มาฉีดให้ไอ้นี้ก็เวรกันนะสิเฮ้ย
ฮ่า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 ข้าหลุดมาแล้วข้าจะออกไปหาอาหารข้าหิวเหลือเกินหยุดก่อนครับท่านกวยทองหยุดก่อนครับท่านกวยทองมีเรื่องใหญ่แล้วครับไอสัตว์ประหลาดนะมันหนีออกไปแล้วครับจากศูนย์วิจัยครับข้าหิวเหลือเกินข้าเจอเหยื่อแล้วเอาไอ้นี่ก่อนเลยไอ้ควายดำเนี่ย
กินข้าเลยอยากกินข้าเลย
ดูเหมือนว่าพลังกำลังของข้าจะเพิ่มขึ้นถึงระดับหนึ่งแล้ว
ฮ่าฮ่า
คราวนี้แหละ ข้าจะต้องไปกินต่อโอ้ยแล้วข้าเอาเล็บมาจิกหัวข้าแกเป็นใครวะมาจากไหนเดี๋ยวเจอมัด
โอ้ยโดนจมูกดังหักแล้วมั้งนี่โอ้ย แขนเว้ย
ดูเหมือนว่าพละกำลังของข้ายังไม่เต็มที่ข้าต้องกินอีกข้าต้องกินราชาเสือตัวเดียวอันเดียวเยอะๆพลังเขาก็จะได้เต็มเปี่ยมที่สุดราชาเสือก็ถูกข้ากินอันเดียวตัวเดียว
ทำอะไรวะ
คราวนี้แหละพลังของข้าจะแข็งแกร่ง
อุ้ยแกอีกแล้วเหรือเนี่ยทำไมเจอกันบ่อยแปลว่าผมลิขิตหรือไงเนี่ยเฮ้ย
มาเลยข้าไม่ได้หรอกข้ามีพลังเจ้าโลกแล้วฮ่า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 แกแหละจัดเส้นฤทธิ์มัดเปิดโต๊ะ
ไผ่พัวไปเลย โอ้ยเจ็บหัวจังเลยโอ้ยโอ้ยเจ็บหัวโอ้ย
เป็นยังไงบ้างท่านเบจิโตะ
ครับข้าน่ะน่าจะไหวเปล่าโอ้ย
ท่าน เบจิโตะไหวเปล่าเบจิโตะเฮ้ยแกต้องเจอข้าท่านกล้วยทองนี่จะจัดการแกเอง
เขามันเลย
ลูกเตะ
ไปจัวจัวอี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 
มาก็เตะส่วนเลยเฮ้ยกลัวอะไรล่ะเข้ามาเลยจัดไปสิ
โอ้ยข้าโมโหแล้วแปลงร่างเป็นกล้วยทองโย
เอามา นี่มันอะไรวะพละกำลังใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้ข้าไม่เคยเจอแกนี่เป็นใครวะ ก่อนที่ข้าจะบอกชื่อแก แกก็ต้องดับดินเสียนเทวาไปแล้วโว้ยเฮ้ยโดนสัตว์สมอบเลยโอ้ยเจ็บเว้ยโอ้ยเจ็บเฮ้ยข้าเจอหมัดลาวาของข้ามาหน่อยดิ
ใช่ ใต้ขาเฮ้ย
ปวดมาสวนกลับแท้มันซ้ายขวาเลยเฮ้ยเจอชวาแล้วเข่าลอยไปเลยโอ้ย
โอ้ยเจ็บเว้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยเจ็บหัวเว้ยโมโหเว้ยเฮ้ยแก
ทำไมมันอึดแท้วะ มันมีพลังอะไรดีวะอึดจังอย่ามาดูถูกพลังกวยโตของข้า
ไม่ตายสักที
เมื่อข้าได้กินกล้วยโตทุกวันข้าก็จะแข็งแกร่งขึ้นไม่มีใครพลังกล้วยโตเลย
ทำอะไรข้าได้หรอก
ในที่สุดข้าก็รู้จุดอ่อนของแก ถ้าแกมีพลังกล้วยโต จุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือจุดที่สำคัญที่สุดเนี่ยข้านึกออกแล้ว กล้วยนี่แหละ ข้าจะจัดการตรงนั้นเล็งตรงเป้า แกก็จะดับดิน
อรหันต์พิชิตกวยตอง ย่า โอ้ยเจ็บโอ้ย แม่จ๋าโอ้ย
นี่ข้ามาอยู่อะไรทีนี้ข้าเป็นอะไรไปฮะเนี่ยแล้วท่านเป็นใครเนี่ยข้าเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัย ข้ามาช่วยท่านเพราะว่าท่าน ถูกน้ำยา ข่วยโตเข้าไปข้าไม่มาช่วยท่าน ท่านก็จะต้องกินตัวเดียวอันเดียวต่อไป นี่แหละจึงเป็นเหตุผลที่ข้ามาช่วยท่านข้าต้องขอบใจท่านมากที่ท่านช่วยข้าขอบคุณจริงๆ
ไหลมันเป็นหน้าที่ข้าอยู่แล้ว ชอบกดไลค์กดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม